ยินดีต้อนรับเข้าสู่บทเรียนเรื่องก <H> ารเขียนพยัญชนะ a ถึง Z โดยใช้คอมพิวเตอร์ช่วยสอนตัวอักษรภาษาอังกฤษมีทั้งหมด26ตัวเป็นพยัญชนะ21ตัวและสระ5ตัวเอแอนมด

เอฟฟิสตาดีกีรับกีรับเอสหอดมาไอเอ็กโลบ้านน้ำแข็งวาเจ็ดเครื่องบินไอพฟน เ e แคนการูจิงโจ้เอลไรอนปิ่งโตเอ็มมังกีเริงเเนิร์พยาบาลโออวัวตัวผู้ี ทิ๊กหมูทิวควีนลาชินีอา <A, 96, S 2> แบทบหนูเอสซันดวงอาทิตย์ที่ไซก์เสือ จูัมเบลล์ลมวีแวนรถตู้ว o วินโดวหน้าต่างเอ็กซ์คริสตมาสวายเย็นโสีเหลือง Tad, fibra, malai. A, B, C, D, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O